สวัสดีครับพี่น้อง กิตติกับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับครับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับคลิปวิดีโอนี้ผมสิอัปโหลดบน YouTube นะครับเด้อและสิแชร์ไปบนเพจ Facebook ครับผม แนวทางฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วครับบน YouTube เด้อทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับผมถ้า Facebook กลับขึ้นมาเป็นปกติย่ำใดนะครับหุ่นละเดือนมีนาหุ่นละครับ <laughs> แต่ว่าผมก็จะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆแหละนะครับเนาะฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางนะครับพี่น้องถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้ฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายบ่มีกลุ่ม วี ไอ พี ครับถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนเริ่มต้นง่ายๆกดติดตามนะครับทั้งสองช่องทางกดไลค์กดแชร์ครับอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ใดโชคดีก็อยากสนับสนุนเป็นน้ำเป็นกาแฟก็ได้ครับบ่บังคับกันครับแล้วแต่เต้าหน่อยๆย่างหน่อยๆขอให้กดติดตามให้กิตตินะครับไปไปเบิ่งข้อมูลเลขมื้อนี้กันแนวทางฮานอยมื้อนี้ครับตามหน้าจอเลยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> บ่มีหกเด้อ <laughs> ปากปากไปไวเหลือเกินหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผมนะหมู่บ้านผมให้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ครับเลขหาโตมาตรใสนะครับอ่าสี่บอกสู่ฟังอีกรอบหนึ่งครับตั้งต้นในเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเป็นตัวตั้งต้นครับหนึ่งมาจากไสเอ่องวดวันที่ยี่สิบสามมันออกมาจากนี้ครับอันนี้วันที่ยี่สิบสี่ได้มันมันลงท้ายด้วยหนึ่งด้วยกันผมใส่หลักหน่วยบนนะครับจากห้าน้อยปกตินะครับวันที่ยี่สิบสามมันออกสี่สี่หนึ่งครับ <laughs> วันที่ยี่สิบสี่ออกหกหกหนึ่งเป็นยังไงล่ะห้าน้อยเจ้าวันที่ยี่สิบสามน้อยปกตินะครับมันออกสี่สี่หนึ่งครับผมใส่เลขหนึ่งหลักหน่วยบนนะครับของวันที่ยี่สิบสามมาเป็นตัวตั้งต้นครับนับเพิ่มทีละแต้มสี่ครั้งครับเป็นสอง สาม สี่ ห้าบวกกับตัวตั้งต้นก็จะเป็นห้าตัวครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกก็จะใช้เลขหนึ่งเหมือนเดิมครับมันเลขตัวเดียวกัน <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นถ้าผมบรรลุแนวทางมืออื่นนะครับวันที่ยี่สิบหกเนี่ยให้พี่น้องใส่แนวทางนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือเก่าครับนะแต่ว่าถ้ามาเบิ่งตัวเด่นกันสิใส่ตัวเดิมบ่นะแต่ยังเป็นตัวเดิมเดี๋ยวสิมาแจกให้ทราบนะ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ วันที่ยี่สิบสี่เนาะ สองเจ็ดแปดเก้าห้านี่เฉพาะกิจครับผมลืมแจ้งให้ทราบเนาะสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ เลขชุดเนี่ย ใส่เป็นแนวทางในทั้งหมดหาน้อยครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี ครับ นะ ตามนั้นครับ เมื่อวานผมให้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฉพาะกิจบ่มีเข่าเลย เลขสองอยู่พี่นะครับหลักร้อย แต่ต้องบอกว่าผมให้ศูนย์กับสี่เด่นครับเมื่อวานนี่ ศูนย์ สี่เด่นนะครับ ตัวเน้นๆก็เป็น สี่ศูนย์นะผมให้วิ่งรูดสี่ครับ สี่ศูนย์ สี่สามแล้วก็ศูนย์สามครับ กาชาดครับหนึ่งสี่ห้ากับหนึ่งสี่ นี่ มาตัวเดียวมาฮานอยกาชาด มากาชาดสี่บนสี่ล่างครับ หมู่บ้านผมให้รูดสี่นะครับนะสำหรับเลขรูดนะ ส่วน พิเศษครับ เก้าห้าสามกับเจ็ดสามนี่ สามกับเด่นนะมันเป็นเด่นล่องก็สี่ <laughs> เด่นล่องลงไปอีกล่องจากศูนย์ลงไปอีกนะครับ ส่วนปกตินี่หกหกหนึ่งกับสองเก้า วี พี นี่สามสองสามกับสามห้าอันนี้แตกสามตัวจากเลขวินนะ นะครับ อ่ะ ตัดออกไปสามตัวเพราะว่าเฮาบ่วินเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามเนาะ แต่ว่าเขาชุดเลขวินอยู่ด้วยนี่นะครับสองสามนี่ นะตามนี้ครับ ส่วนมือนี้ก็ตามนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า หาสี่เด่นครับผมวิ่งรูดหาครับ หาสี่หาหนึ่งหนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่ออกไปแล้วกาชาดครับ แต่ว่าสำหรับห้าน้อยเอียงก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นแนวทางหาน้อย เจ้าก็เบิ่งเอาโลด มือว่านออกหกหกมือว่านออกเอ่อวันที่ยี่สิบสามออกสี่สี่หนึ่ง หมู่บ้านออกหกหกหนึ่ง เลขตัวเก้าออกเยอะแยะไปครับพี่น้อง เยอะแยะไป นี่หนึ่งสี่ เห็นป่ะ หกหก วี พี มันดี บี เอส ครับผมหกหกบน มาวันที่ยี่สิบสองออกหกหกล่าง วี พี ตัวเรา อันนี้มาบอกสู่ฟังว่า มันมีโอกาสครับ เห็นว่ามือเมื่อวานออกหนึ่งสี่แล้ว มื้อนี้สิบ่ออกอีกบ่ได้นะครับ <laughs> เป็นไปบ่ได้ครับ มีความเป็นไปได้หมดครับผม แล้วก็สามตัวเน้นๆครับหนึ่งห้าสี่ครับสองห้าสี่ สามห้าสี่ครับ ถ้าเสื้อมันในแนวทางก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆไปทั้งสองตัวสามตัวครับ เลขชุดสองตัวเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับกลับพร้อมนะ ถ้าสามตัวยังน้อยๆก็คือตรงโต๊ดครับ ถ้าเป็นไปได้อีหลีหกกลับไปเลยครับ ตัวละบาทนี่ก็สิบแปดบาทเองนะครับหกกลับก็ได้สิบแปดชุดเนาะสิบแปดตัว หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับ เลขเด่นครับสองตัวนี่เอาไปวิ่นเป็นเลขชุดสองตัว กับเลขวิ่นหาตัวด้านบนครับมันสิได้ทั้งหมดสิบชุดกลับแล้วสิเป็นสิบหกชุด เพราะว่าเลขเบิ้ลนะครับสี่สี่ กับห้าห้าบ่ต้องกลับเนาะแล้วก็มีเลขสี่ห้าห้าสี่บ่ต้องกลับนะครับ สิบหกชุดว่างบนรางก็เป็นสามสิบสองชุด อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรครับ หรือ รูดหาครับถ้าเสื้อมันนะเลขรูดผมนะ แต่ว่าเมื่อวานก็มาแค่น้อยเดียวคือน้อยกาชาดแต่ว่าก็มาทั้งบนทั้งล่าง ลองเบิ่งนะครับรูดหาบนล่างก็สิเป็น ชุดสองตัวเนาะเลขสองตัวเนาะก็สิเป็นสามสิบแปดชุดครับ รูดตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้าหมดแหละนะครับกลับพร้อมมันสิเป็นสิบเก้าชุดเนาะบนล่างก็เป็นสามสิบแปดชุดนะครับ หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับอีกนะครับสำหรับเลขสองตัวเนาะ วิ่นไปเลยครับนี่วิ่นกันกลับไปกลับมานะ หาตัวนี่สิเป็นยี่สิบห้าชุด บนล่างก็สิเป็นห้าสิบชุดครับ บ่ต้องกลับแล้วเพราะว่ามันกลับอยู่ในตัววิ่นแค่เลขหาตัวนี่พอครับ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะครับสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้านะครับนะสาม สี่ ห้าก็วิ่งกันแบบเดียวกันนี่แหละ นะครับ ห้าสิบชุดบนล่างครับ หรือ เลขหาตัววิ่งไปเลขชุดสามตัวแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามครับ ผมแบ่งปันไปแล้วสามชุด ถ้าทั้งหมดมันสิเป็นสิบชุดนะครับวิ่งเพิ่มอีกเจ็ดชุด สิเป็นสิบชุด นะครับ เลขสามตัวนะ ถ้าตรงตัวสิเป็นยี่สิบชุดครับผมเข้าแค่เลขโต๊ดมานี่อย่างน้อยๆก็ได้กำไรอยู่เด้ ตัวละบาทเนาะก็ยี่สิบตัวเนาะยี่สิบชุดเนาะ ยี่สิบบาท <laughs> หรือสิวิ่นเป็นเลขเอ่อหรือสิหกกลับก็ได้เป็นหกสิบบาท เนาะ <laughs> นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม สะดวก ลงทุนแบบใดก็เอาแบบนั้นครับนะ แต่สิเฮ็ดแบบ <laughs> มันมีโอกาสบ่มีโอกาสครับผม มีโอกาสมีโอกาสบ่ว่ามันบ่เคยเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นครับสำหรับเลขสามตัวมาเรื่อยๆอยู่อาทิตย์ละสองมื้ออยู่ลองกลับไปเบิ่งข้อมูลเดิมๆนะครับเด้อ แตกสักน้อยเดียวนี่เกียหยุดไปเลยครับบ่ต้องเดินต่อนะครับผม มันหมานสุขุสุขคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ